วันนี้คุณแม่ไปเก็บแฟงมานะคะ นี่ลูกใหญ่มาก
แจกให้บ้านข้างเคียงกินก่อน แล้วเดี๋ยวเราเหลือแล้วเราค่อยขายค่ะ
แจกอีกแล้วค่ะ
เยอะ
ใจดีสุดๆ ดูแฟงค่ะเนี่ย
ให้ไปดอง
นี่เลือกแล้วเลือกแล้ว เอาไปแจก นู่นนะคะ แฟงเราปลูกในนู่น
ดูอะ
ปลูกในร่อง เมื่อคืนฝนตกค่ะน้ำท่วมเลย ฝนตกหนักมากเมื่อคืน วันนี้คุณแม่เลยเก็บแฟงนะคะ แจกอีกแล้ว
ให้ยอมสองลูก
นี่ค่ะ
เนี่ย
สวยๆเลยค่ะ
เอาไปให้เขาสวยๆหน่อย
<laughs>
ขี้เหร่ไม่ให้อะค่ะ
นี่
ให้ยอมเดี๋ยวไปให้ประคำ มาลูกเล็ก
นะคะ แฟ
อันนี้แม่จะเอาไว้ทำพันธุ์
ง อันไหนทำพันธุ์คะ
อันนี้ค่ะแก่มากอันนี้แก่มากนี่
อันนี้แก่มาก
เหลืองเลย
เหลืองเลยค่ะ
นี่เอาเม็ดทำพันธุ์
สวยมาก นี่เนื้อแน่นๆค่ะ <laughs> เยี่ยม
ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแจกจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ